ดีค่ะ อยู่กับช่องสัปเหร่อครัวแตกนะคะ หัวจะตื่น หัวหยองอองหยองอยู่ มันเป็นอะไร มันเป็นอีหยัง
ไม่ได้เป็นอะไร
ตีโซ่แล้วนี่เด้ เปิดมากับตีนะโหลดสองตัวไม่สะใจค่ะ เอฟ ซี ติดอีกแล้ว จีติดมองได้บัดที่นี่
บ่ฮู้
เอาเนี่ยของมันวะปั๊มลมให้หน่อยสิ
ปั๊มทำไม
ปั๊มเป่าไง
เป่าอีหยังมีแต่ขี้ฝุ่นเดี๋ยวมาเป่าให้มันไงครับเนี่ย
<laughs> กับเป่าขี้ฝุ่นไง
บ้าบ่ดิ
ทำความสะอาดรถอะไม่เข้าใจเหรอ เอาจอดอยู่ซื้อกันได้ตั้งร้อยสิบห้าก่อนบัดที่นี่
นัดเมื่อวานในเก้าสิบแปดเจ้าสุดท้าย
แล้วก็ทีมาบ้านก็เลยได้ร้อยสิบห้าก่อน ว้าว อัดมาน้ำทางบ่ อะไรวะเนี่ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้ เราเอาไม้กวาดกวาดได้ไหม
จะไปกวาดทำไม
กวาดเนี่ย กวาดมันลงมาเนี่ย
ไปกวาดให้มันอันเปลี่ยนเฮี้ยนเจ้าของเฮี้ยนหยัง
ก็เปลี่ยนเฮี้ยนเจ้าของเฮี้ยนเจ้าของมันก็กวาดลงไปได้ มันก็บ่ได้เป็นอย่างเลยล่ะก็ดีกว่าให้มันอันเป็นอันนี้ เฮี้ยนเจ้าของก็เอาลมเป่าไปพูนออกไปหน้าบ้าน ก็ดีกว่าให้มันเป็นไงอยู่ทั้งรถ แม่นบ่
อืม
หาบ่ได้จักเทื่อเนาะตำแหน่งเพิ่นนี่ก็ได้
ติดแล้วนั่นไง
<laughs> สิบสองอ่ะทำไมนะมันเหมือนกันเลย แล้วทำไมมันมากับอันนี้ทำไมมันไม่เหมือนกัน สรุปเชื่อตัวไหนไม่ได้สักตัวเลยนะปะที่นี่ติดสามตัวบ่ทอกันพ่อโตเสียจังไดอะ รวมกันเลยเรา จุ่มใส่กันเลย อันนี้ได้สิบ อันนั้นได้ยี่สิบ อันนั้นได้สิบห้าเท่ากับเอามาร่วมกันเลย <laughs> สามสิบ สี่สิบ สี่สิบห้าก้อนพอดี <laughs> เขาก็เลยสิดาเอาเนาะ
ไม่มีสปริงหน่อยแล้ว
สปริงน้อย เอาเอาสปริงอันนั้นได้ไหม
อะไร
สปริงที่มันอยู่ในหัวเตาแก๊สอะที่มันหลุดออกมา
ไหนเอามาดูดิ
แต่มันกับบ่น้อยแล้วเว้ย แต่ว่าข้าวว่ามันแข็งดีนะ
โอ้ยังน้อยอยู่
เอาโธ่โทรศัพท์ตัวก็เป็นจริงๆเฮ้ยโทรศัพท์ตัวคักแท้สปริงเหรอ สปริงอันน้อยๆอย่างสั่นมื้อนั้นถ้าว่าเราเห็นอยู่ไสนะเบิ่งอุยุอายาไปเบิดจักหยังต่อหยังเอาร้านนั้นเขาไม่มีขายเหรอ ร้านตรงบ้านอันนั้นน่ะ ที่เราไปซื้อของอ่ะเอา ตอนไหนเธอจะเดินสายลำโพงเธอ <coughs> เราจะไปพาไปปาร์ตี้อยู่ทุ่งนา เธอบ่ได้เป่ารถไถเธอเหรอมื้อคืน ขี้ฝุ่นคือกังแท้ เมื่อวานนี่แขนดีดี มันเป็นน้ำหยังฮึ
บ่ได้แก้นะ
อ่ะมันคือติด
ก็มันความหนาตึ๊บเลย
บอก
แก้คือว่ามันบ่หมุนอันนี้มันหมุนอยู่
เอาแต่มันบ่หมุนเนี่ยเหรอเมื่อวานไผเราว่ามันหมุน
ไม่ใช่ที่โตกระแทก
แต่ตัวเนี่ยมันบ่หมุนมันบ่ไป เฟี้ยงมันบ่ไป มันก็เลยบ่หมุน โอ้มื้อนี้ท่านผู้ซอยเฮาสิมาเอามาแล้ว เว้าพื้นแน่ก็มาโลด เครื่องตัดหญ้าเฮาอยู่บ่วะ เอา อิหยังตกลงไปอ่ะ สวยอีกแล้วเฮา หาแต่เรื่องให้เขาด่า ปาดเจ้าแนมบ่เห็นหุงบ่เจ้าต้องติดไฟรถเจ้านั่น แนมบ่เห็นหุงเหรอ
ไปแล้ว บ้านหลักใช่ไหมวันนี้ นั่นหลัก ลำโพงว่าไหนตัวอยู่ว่าเอาไปนำมันมือว่าได้เปิดมันจะล่อสายลำเก่าเลย
เออเจ้าคือบ่สายบ้าผู้ซอย
ไม่ล่อ
เอาน็อตอีหยังอ๋อน็อตอันนี้มันหลุดแม่นี่
นี่นะ
เอามาใส่มันแน่นี่
เอาอะไร
เนี่ย มันหลุดลงมาเนี่ย ตัวเมียมันหาย
เอาออกมาไว้
ไปใส่อีกแล้วพ่อใหญ่นี่ เนี่ยอันนี้มือนั่นน่ะอันนี้มันเต้น
ก็เต้นอย่างนั้นแหละมันขยับ
หายก็มันสิหลุดลงมา เธอจะอ่านไม้ไผ่เข้าไปนั่นบ่
ตอนสุดท้ายตอนแรกเห็นว่าเด็ดไม่มีใคร
แล้วเธอสิเอาไปโยนใส่เฮียนเฮาให้หยัง
มันบัง
โอ้ย มื้อนี้ผู้ซอยมาเฮาก็บ่ต้องไปหรอ ใช่สิ เธอดึงก้อนนี้ออกให้เฮาแน่วะ เฮาสิเอาไปปลูกผัก
เอาพูดแหม่เฟี้ยงมือบ่อยากหรือไม่อยากได้ยังก่อน
มันบ่พอ
เออหาหกก่อนมุพ่อ
เอาไว้นั่งกินปีใหม่ไง
เดี๋ยวค่อยเอา
เนี่ย เบิดปีละ
เดี๋ยวก็ไปหลักของไม่ยังไง
พอ
ปีใหม่บ่ได้สิมากินนะมึงกูถามจะกินอะไร
เยอะแยะมาก หมู่แม่ก็มาหลายแฮง
ใครว่า
แม่ว่า
แม่เยี่ยมเมียเขาก็อยากกลับบ้านเขาคือกัน เขาเรียนมาอย่าง
ตุ๊บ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 ทำไมพัดลมเธอมันเกอะกลางแบบนี้ล่ะบอกว่าให้ไปเปิดลมมาสิเป่าไห
เป่าอีหยังมันมีแต่ขี้ฝุ่นคนยืนอยู่นี
ก็
่
ก็เป่าขี้ฝุ่นให้มันออกไง
เป่าออกเฮ็ดหยังมื้อนี้มึงสิบ่ไปเฮ็ดงานติ
ก็ไปก็หูอยู่ว่าไป ก็สิ ไฟพายสายไฟเอียงมันคือเป็นจังซี่ โอ้ยรถห้างใหม่ๆแหมเบิ่งเฮ็ดคือจังรถของห้างนี่ เบิ่งจักสายอีหยังมายุงมายาเต็มไปเบิดเลย คือเฮ็ดคือแท้ สายไฟอีหยัง เนี่ย บ่ย้านมันพันไปนำล้อรถติคือบ่หาอีหยังติดมันดีๆเนี่ย
ห้ามตินะครับ
โอ้ยเฮ็ดหยังก็เฮ็ดคือแฮง อย่าไปบอกเขาเด้อว่าเป็นช่าง อยากอายเขา
มันเป็นกลางเลยแหละ
ไม่ได้เป็นช่างแต่ว่ากระเลิงเฮ็ดเอง
เข้าไทยแล้วคุณจะได้เฮ็ดงาน
อะไรนะ
พอเลิกไทยแล้วจะได้ทำงานแล้ว
ก็เฮ็ดอ่ะ
ไม่ได้
นี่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 บ่ได้ประโยชน์ก็ดีไป ยืนซ่อมอยู่หั่นล่ะ เอาเชือกใส่ยัง
ไม่เป็นว่า
ใส่เต็มว่านล่ะ ห้ามมาเปิดหรอกเขาเปิดแล้วเขาปิดไปอยู่ เขาสิด่าเอา เขาบอกว่าทำไมไม่อ่านให้อะไรนะคือบอกอ่านให้มันก่อนหน่อยกว่านี้มันสิดีบ่หนัก
กับก้อนสั่นลงแล้วแต่ว่าน้อยเฮ็ดบ่ได้ ก็เฮ็ดให้มันสั่นลง
ถ้ามันหน่อยราคามันก็ต้องถูกไปอีก
อยู่นี่เขาตีอยู่นี่เขาตี เขาพากันอัดก่อนไงนำกันเขาก็ต้องใส่นำกันเบิด
เออ
บ่แม่นบ้านเจ้า
มันเป็นบ้านเจ้า
ไปก็เฮ็ดอันใดก็เฮ็ดได้
เธอเก้าอี้ฉันสิหัก
คือว่าเขาก็จ้างอยู่นี่เขาบ่จ้างเลย
แล้วเก้าอี้เขาหักแล้วเสือเขาใหม่เลย วันนี้เราจะกิน หมูทอดกับตำป่นนะครับ
เลี้ยวเรา
แล้วแล้ว
ไปทีละหาเลย
พร้อมเสิร์ฟ อ่ะ ไปละค่ะ เอฟ ซี ให้กินเขาก่อน สิไรมันหนีเหรอ วันนี้เราจะไปตัดหญ้าหลังบ้านเพราะวันนี้อากาศดีมากเลย
อยู่กูอยากให้กูซอยนะยางนับอยู่
เธอสิให้โอ
เท่ากับแบบคร่าวๆไว้แต่ว่าเวลาไปเก็บเงินผู้ใดให้เต็มก็เต็มผู้ใดบ่ให้เต็มก็แล้วไป แต่ว่ามันหายหาก่อนสิบก่อนบ่มีปัญหาเพราะว่าเบิ่ง ส่งแล้วมันคือสิหายหลายอยู่
เออว่ะ
มันเกินอ่ะ
ใครมี
เกิน
วิธีแก้ไหม สปริงแบบนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเขาไปหาซื้อให้มือนี้
โอ้ยมันไม่ได้เกี่ยวไม่ใช่มันไม่ได้เกี่ยวกันหรอก
เอา
มันเกี่ยวกันคือว่านี่มันออนมึงเข้าใจบ่
อันไหนมันอ่อน ไอตัวเนี้ยเหรอ ตัวดึงเนี่ยนะ
เออเนี่ยเออน่าเห็นไหม
โอ้ยอันนี้มันก็อ่อนโพดดอกนี่บ่ท่านแต่อันนี้ซ้ำ
ก็นั่นแหละ ก็นั่น
เอ้าทำไมมันไม่ตึกแล้วเนี่ย
ก็มึงไปเฮ็ดแห้งนะมันบ่นับอีกอีนี่
ไม่ใช่ คือมันบ่ตึกแล้วนะมันอันนี้มา มันก็มาเลยนี่แม่มันไม่แก๊กแก๊กแก๊กเหมือนอันนั้นอะ
ก็นั่นแหละก็อย่าว่ามันอ่อนโหนเห็นบ่ รถเอาแน่
อันนี้เธอเฮ็ดเองเด้อบ่แม่นเฮาเด้อ
ตายกูห้าบ่นับงานเขาเลยกู
บ่นับก็ให้ผู้ซอยนั่งเทิงนี้ ให้ผู้ซอยนั่งเทิงนี้เด้อเดี๋ยวเฮาย่างเคลียร์ให้
เวลามันเต้นไปเต้นมามันก็นับเลยเห็นบ่นะเนี่ยเนี่ยแค่นี้ก็นับแล้วเนี่ย เนี่ยบางที ก่อนจะแล้วนานนะมันก็เต้นอยู่เบิดรถเนาะมันก็นับไปเรื่อย
มันยาวไปหรือเปล่า
อันนี้มันอ่อนไปมันต้องเค็งกว่านี้
เฮาว่า เฮาว่ามันยาวไป
เนี่ยมันต้องแบบ
แล้วมันสิเค็งจั่งใดล่ะ
มันต้องแบบบ่ให้มัน
ป๊าดแล้วเมื่อวานน่ะหน้านั่นน่ะลงหลุมอยู่บ่เซาน่ะขนาดเฮานั่งอยู่เทิงนู้นเฮายังโยกว่าซั่นโอ้ยมันสิเต้นไปฮอดสิบก้อนพู้นติ
ก็สร้างมันแล้วไปเก็บถ้าเขานับเขาก็สิบอกเองดอกเวลาไปเก็บเงินแต่ว่าเขามีกับข้าวๆไปแล้วแหละ
<laughs> มีขาวๆ โอ้ปวดหัวแฮงว่ะขนาดอันใส่อันตัวนับสองตัวเด้นี่ บ่แต่ว่าบ่เท่ากันพอโตเลย ตายแล้วเราสามารถเชื่ออันใดได้แน่
เดี๋ยวบัดยักอัน
<laughs> ไม่ไหวนะแบบนี้ไม่ไหวเลย เอาน็อตอันนี้ก็สิหลุดนี่ โซ่มันพาอันนี้จนว่าอันนี้บิดเบิดแล้วนี่หรือว่าเขาเฮ็ดมาแบบนี้
ไหน
เนี่ยแหวนมันเนี่ย
เออแบบนั้นแหละครับ
จนว่างอและแงงเบิด ปวดหัวมากนะ หนักใจมากด้วย ไปแล้วค่ะ เอฟ ซี บ๊ายบาย มาตบดากโซ่อยู่นี่เด้อ
ไปบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย <laughs>
บ๊ายบาย